สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้สิมาเบิ่งแก้วมังกรเด้อพี่น้อง แก้วมังกรสุกพี่น้อง ลูกแดงสวยเลยพี่น้อง กะกินหลายเทื่อแล้วหน่วยสุกพี่น้อง หวานดีอยู่พี่น้อง แซ่บกว่าซุมนวลสีขาวพี่น้อง อันนี้นวลสีแหล่เด้อพี่น้อง ดอกกะหลายคัก ปลูกง่ายพี่น้อง แก้วมังกรนี่ใส่ฝุ่นเท่าใดงามพี่น้อง อันนี้ฝุ่นกะบ่ค่อยได้ใส่หลายมื้อแล้ว แต่ว่าดอกหลายอยู่พี่น้อง เบิ่งดอก ขนาดบ่ได้ใส่ฝุ่น ใส่แต่โดนๆ พุ้น หญ้าจะว่าขึ้นมายาวพี่น้อง ว่าสิถางหญ้าออกอีกอยู่นี่ นี่ ฮกคักฮกแน่ คายากยามสามเข้าพี่น้อง ก็เลยบ่ทันได้มีเวลาสิถาง หญ้าเขียวคัก ว่าสิเอาขี้งัวมาใส่อีกอยู่นี่ หมากสุกก็บ่หลายดอกพี่น้อง ห่างๆ แล้วก็ทนแล้งพร้อมพี่น้อง ดูแลง่ายพร้อม เป็นพืชที่ทนแล้ง พื้นดินแฉะก็บ่ตาย อันนี้บ่ทันได้ หน่วยบ่ทันได้เทียปานใดนี่ นี่มันสิเป็นลักษณะนี้แหละ คันหน่วยบ่ทันได้เทีย คันหน่วยใดมันเทีย หน่วยมันสิแตกพี่น้อง พุ้น อีกสองหน่วยพุ้น พุ้น เห็นบ่ พี่น้อง ซุมหนึ่ง คันปลูกก็บ่ได้ซื้อกินนะพี่น้องเนาะ หน่วยงามคักงามแน่ แดงสวยเลย นั่งมองกระถางออกอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้แล้วดอก พี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง หน่วยนี้ก็ใหญ่คักอยู่เด้พี่